ข้าสาบานปล่อยข้าปล่อยปล่อยข้านะ ข้าจะทูลพระเจ้าอยู่หัว พวกเจ้ากำลังก่อกบฏไอ้พวกกบฏ
เอาตัวไอ้ฝรั่งไอ้หนอนบนไส้ ออกไปคุมขังทรมานมันที่ท้ายวัง แล้วฆ่ามันเสีย
อย่านะ พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มาทำข้าแบบนี้อย่านะอย่าเข้ามา เฮ้ยอย่านะ ไม่เฮ้ยโอ้พระเจ้าโอ้ ตึกพระเจ้าเผาแห่งนี้ จึงเปรียบประดุจกองบัญชาการกู้ชาติ ยึดอำนาจขับไล่ชาวต่างชาติผู้ไม่ประสงค์ดีต่อกรุงสยามออกนอกราชอาณาจักรจนสำเร็จ นับเป็นบันทึกแห่งประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งปวงได้เสร็จสิ้นลง ก็ด้วยเดชะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงพระปรีชาสามารถยิ่ง